สวัสดีครับ พบกับณเรศอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเรียบร้อยครับ หมุน smooth นิ่มๆเลยครับ ครับท่านที่ ซื้อมอเตอร์มาแล้วแล้วกล่องพังแล้วมาซื้อกล่องใหม่อะไรเงี้ยบางทีกล่องคนละสำนักกันคนละรุ่นกันเงี้ยมันอาจจะเฟสไม่ตรงกันหรือสายฮอมันจับไม่ตรงกัน ปกติทั่วไปทุกคนพยายามจะสลับนี้สลับไม่ได้นะครับไม่ควรสลับให้สลับที่ฮอฮอมันจะมีสี่เส้นนะครับแต่ที่ใช้ใช้ก็คือบวกลบให้มันตรงอยู่อย่างเดิมก็ให้สลับ เหลืองเขียวน้ำเงินตรงนี้นะครับก็สลับกันไปส่วนตัวนี้มันตรงกันก็คือ เหลืองไปหาเขียวน้ำเงินไปหาเหลืองและเขียวไปหาน้ำเงินปกติมันต้องเขียวเข้าเขียวนะครับที่ปลั๊กเดิมมันอยู่ก็เราก็ไล่กันมาตามนี้นะครับ อ่าเหลืองมาหาเขียวใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเขียวมาหาเหลืองไม่ได้ เหลืองมาหาเขียวน้ำเงินมาหาน้ำเงินไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องไล่ไล่มาสุดท้าย มาจบที่ เหลืองเขียวน้ำเงินเหลืองเขียวน้ำเงินก็ smooth พอดีนิ่มๆเฟสเท่ากัน อ่าไม่กระชากมอเตอร์ smooth ที่สุดการออกตัว ก็ของฝากสำหรับลุงยาม สำหรับวันหยุดวันเสาร์ นะครับก็ตัวนี้ก็เป็น มอเตอร์น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ใช้ไฟหกสิบโวลต์หมุนเปล่าๆก็ความร้อนก็ประมาณนี้ กล่องเย็นๆอันนี้ของเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานี้แหละ อ่าซื้อกล่องเดิมมันพังแล้วแกก็เลยส่งมาให้ผม ไล่ดูเช็คดูก็ ใช้ได้หมดไม่เสีย มอเตอร์ไม่เสียกล่องไม่เสียกล่องใช้ได้ทำงานนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่หมุนนะหมุนแล้วเนอะ ก็ดูเอา ครับประมาณนี้นะครับดูเอานะครับสายฮอ พิจารณาเอาใครอยากจะทำหรืออยากจะ ดี ไอ วาย อะไรก็ดูเอานะครับส่วนตรงโน้นผมป้อนไปเท่าไหร่กินกระแสแอมป์ก็ไฟเอง เพราะมันลอยตัวไม่ได้โหลดอะไรมากมาย พอแล้วแค่นี้โอเคครับพบกับนเรศอัปเดตทุกครั้งครับสวัสดีครับ